อืม
<laughs> มีค่าทางร้ายมีค่าเลือดหิว แล้วก็ stamina แล้วก็อากาศเหรอ ความร้อนเหรอ
มาแล้ว
อ๋อทำไมไม่ใส่กางเกงอะฮะใส่แต่กางเกงในคืออะไรอะ
เฮียก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวงอบตั้งค่าก่อนมันไม่มี V sign
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมือมือยื่นมือคือมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
กดยังไงคือ
อืด
เปลี่ยนโหมดยืดไง
อืด ยืดขอซ้อมก่อนซ้อมกันโป้งชี้กลางนางทำไมนางกับก้านมันสลับกันแล้วออกจากการเลือกมือนี่ยังไง <laughs> ทำไมต้องขาสั่น เป็นไร
<laughs> มันลุกไม่ได้ มันได้แต่ย่ออย่างเดียว แล้วมันนั้นไม่ได้ มันลุกไม่ได้
ไม่พี่เลื่อนลูกกิ้งเมาส์
แล้วก็
โอ้
อู้
เฮ้ยออฟเดี๋ยวพี่เลื่อนลูกกิ้งเมาส์สูงสุดอย่างงี้พี่ยืนอยู่ปะ พี่รู้สึกสูงขึ้น โยโยวัสซับ
โย่ <laughs> โย่ เนี่ยลุกได้แล้ว
หาหินกันหาหินหาหินอีนั่นนั่นนั่นหินหินหิน
ไหน
เออ ใช่ป่ะ เก็บไงอะ
ก้ม
ยืน ยืดยืด <laughs> เฮ้ยเขาเก็บแล้วเขาเก็บดูดูกันดูกัน เออมันจะถึงแล้วออฟอีกนิดนึง
ฮู้
เออ
ไม่รู้ลุกขึ้นไม่ได้ใช้มือเลื่อนขึ้น
หาอีกอันหนึ่งก็ได้จุดไฟได้
แล้วทำไมเงาเปลี่ยนมือไม่ได้ เงาถือได้อันเดียวนะเนี่ย
ชิปเหรอชิปกดชิปเปลี่ยน
อ๋อโอเคได้แล้ว
เออ ไม่ ย่อเอามั่งเอามั่งลองลอง
<laughs> ไม่ถึง
อึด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 ดึบ อึด เงียบ ได้ปะ
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงี้ยเอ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 ้ย
<laughs>
เอาอีก บ่บ่ปักปักอุ้ย
ไม้ตีหัวแล้ว
ยืนยังไงอะ
แกลองกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี มันก็จะเดินได้เลย เออ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้
ถามหน่อยเวลางูมาจะตียังไงจะจับอีกแกฮะไอ้
เออแมงป่องอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
<laughs> What พี่แอแมงป่องเดินออกมาก่อนถอยหลังมา
ไหนแมงป่อง
แมงป่องอยู่นี่ อยู่อยู่ตรงไหนสักที่แหละตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นอยู่
ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เอ้ยเกือบ ทุบเลยทุบทุบเลย ทุบ
ทุบไง
ทุบเอาหินได้ทุบมันทุบแมงป่อง
ไม่รู้
เอาเลย
อื้อ
เออนั่นแหละอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันอย่าเหยียบ ทุบเลย
อื้อ อื้อเอ้ยได้แล้ว <laughs> ตายแล้ว หยิบได้ไหมเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย
เอา
เอาไปกิน <laughs>
อืม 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 ดิด ลงไปไหน ลงไปอีก ลงไปอีก กำมันเอ้ย ขึ้นได้
<laughs> หยิบได้แล้วนี่
<laughs>
เที่ยงวันแล้วยังไม่ได้เลย
เราตั้งแคมป์ตรงนี้ไหมออฟ ออฟคิดว่าไง
เท่อยู่ไหนนี่นะ
ใช่
ตั้งแคมป์ตรงนี้ไปล่ะเรามีหินกับอันนี้อยู่ด้วย
เออ จะได้ปล่อยมือจากไม้สักที ปิ้ว
อืม
ปิ้ว
ต้องตีอีกป่ะเนี่ย
ตีอีกตีอีก
<laughs> ตียากจริง <laughs> อือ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 
อย่าตัดต้นไม้ดีกว่า นี่ไงได้แล้วของกิน
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปหามาเพิ่มดีกว่า บอสเราจะอยู่ได้กี่วันเนาะ
อืม
กิ้ง
อืมงั้นได้เอาเสือมาหาพี่แอร์ด้วย
จะต้องเอาอีกก้อนนี้ให้ได้ แทบจะกล้ำกลืนฟื้นทน เอ้ยโคตรแล้ว
<laughs> ได้แล้ว <laughs> นี่ให้งับได้ไม้มาแล้ว
จุดไฟกัน เดี๋ยวกลางคืนมืด อืม
แล้วทำไมอยู่ดีเสียงทะเลเหงาหายไป
อืม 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 อืม
ทำไมมันเป็นตอกตอกงั้นนะ
เลื่อยอยู่ เลื่อย พยายามเลื่อยอยู่ เอ้ย แตกแล้ว ได้อีกป่ะเอ้ยมาเป็นแผ่นเลย เดี๋ยวนะ นี่หินหรือเลื่อยเนี่ย
อ๋อ temperature เราลงแล้วนี่นา
หรือว่าเราไม่ได้ใช้ไม้นี้ในการทำเฮ้ย เหมือนมันจะไม่เกิด damage อีกแล้ว แล้วกัน เฮ้ยพี่หนาวพี่หนาว
กินอะไร เฮียก็ทุบสิ <laughs> ไม้มันพอเปล่า
ไม่รู้ แต่หนาวอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ใช่กี่ก้อน
ทำไมไม่ติดอ่ะ
อืม
อ๋อมันไม่ติดอ่ะ
อืมต้องใช้ไม้เพิ่มเปล่าไม้พี่แอร์ตอนแรกหายไปไหนแล้ว
วางไว้ตรงนี้แหละก็ไม่ใช่แท่งนี้ที่ออฟหยิบอ่ะ
ไม่อันนั้นแท่งงอบทั้งคู่เลย
อ้าว
อืม
ไม่สูงได้ปะ
นี่ กิน
อุ้ยตกใจ
what <laughs> กิน กินสิ
กินยังไงอะ
กับตัวอี
โอ้ยอยู่นิ่ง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  มีป้อนกันได้ด้วยวะ
เออ อย่างน้อยก็ได้เลือดแหละวะ
โอ้ยพี่เอหกล้มทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย
<laughs>
เลือดพี่จะหมดแล้ว
อืมหาเดินหาหาสัตว์ก่อนดีกว่า
พี่จะตายได้ไม่ช้า
อืมไฟพี่แอร์บอกแล้วว่าหาไหน
เฮลมี รู้แล้วพี่ต้องไปตัดต้นไม้ผิดต้นนั่นเลยควรจะตัดต้นน้อยๆอย่างนี้สิ ให้ตายเถอะนั่นไง
อืม
กิ่งไม้ช่วยชีวิต
นั่นไงคืออะไร
กิ่งไม้หรืองูอ๋อกิ่งไม้กิ่งไม้ เออ
วัด <laughs> ตายเลย แล้วจะตายแล้วเหรอ
ตายหน้ากิ่งไม้
วัด อืมตายให้กิ่งไม้
ไม่อะไม
อือ่ มานี่ยกขึ้นมาแอะตายแล้ว
มาใครนี่
บุกเกรด
อะไรนะ
บุก บุกคนอื่น
เอโย
เนี่ย
เอโย ไปเราไม่ลีลา ไปไหนดี เอ้ยเขาชี้หน้าออฟเขาชี้หน้าเขาทำอะไรอ่ะออฟเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้หาของ
เขาทำอะไรอ่ะ
นิ้วกลาง <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาฆ่ามันเดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> คือไม่หรอกอย่างน้อยก็อย่างน้อยมันก็ต้องมีหินแหละวะ
จืด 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 ไปหาอะไรอย่างอื่นที่มีประโยชน์ทำดีกว่า ออฟอยู่ไหน
อืม อยู่ตรงที่เดิม
ที่เดิมเลยเหรอ
อืม
เออเออมันวิ่งมามันจะมาต่อยพี่ไหมเนี่ย ระแวงเหลือเกิน <laughs> stamina หมดเหนื่อย เดี๋ยว เจอไหม
ทิ้งหินให้มันละปล่อยให้มัน <laughs> คุกกันนั้นไป อืมแล้วเราไปหาไม้กันดีกว่า
นี่ไงไม้ อันหนึ่ง
เอ้ยงู <laughs> อยู่ในป่า
อ๋อตกใจ
หินนิกอน
เขาอาจจะเซียนก็ได้นะออฟ
ใช่เขาอาจจะเซียนก็ได้
เราเนี่ย เราจะตายก่อนเขา
อืม
หรือว่าต้องใช้ใบไม้แห้งในการจุดไฟออฟ
ไม่ใบไม้นั้นมันมีอยู่แล้วมันเป็นแค่ของแต่ง
เอาเอาลองจับแล้วเหรอว่ามันหยิบไม่ขึ้น
อ่ามันหยิบไม่ขึ้น
เออ
อย่างงั้นแกะมะพร้าวก่อนดีกว่า
ไปละไม้สองชิ้นเฮ้ยเขาอาจจะกำลังทำที่ตั้งแคมป์
อาจจะนะ หาต่อ
นี่
เนี่ยเขาได้
เฮ้ย
อะไรต่ออะไรมาแล้ว <laughs> เขาก็ไปตีเหมือนกับของพี่แอร์เลย
เออ
แตงโมเอามานี่ เรียกแตงโมแล้วไม่เรียกนี้ละ
แตงโมมันคนละอันกันออฟ
ก็ดูลูกสิพี่แอร์ลูกมันขนาดเท่าเนี้ย ลองหันมาดู
อืม มันคือมะพร้าว
อืม
เราสามารถสร้างได้ไหมโดยการกด
Eat yes
ไหนงู
อยู่ในพุ่มไม้แถวๆนี้แหละ
อ่ะ
ระวังไว้แล้วกัน
เยี่ยม
Scorpion attack แล้วก็จะตายแล้วเนี่ย
เออโดนสัตว์มีพิษทุกชนิดกัด
<laughs> โดนอยู่คนเดียว
เยอะๆงูมันชูคอใส่ด้วย
อืมนั่นแหละงูนั่นละมั้ง
มันไปไหนละ พี่จะฆ่างูออฟ
<laughs> เลยก็ตายหรอก
ยังไงเราก็จะต้องตายอยู่แล้วนะ
อืม
โบะ เอ้ยมันเลื้อยมามันเลื้อยมาชูหน้าด้วย บอกเอ้ยอย่ามายุ่งเว้ยอืม เลี้ยงจะต้องไปเป็นอาหาร
It นอม It นอม
หาย
อืม
ทั้งนั้น เฮ้ย
หัว
พี่ไปเอาไม้นี่มาจากไหนอ่ะอย่างเด้
ไม่ไผ่
เขาอาจจะเล่นมาแล้วยี่สิบรอบอ่ะ
อืมน่าจะเล่นมากกว่าเรา มากกว่าเราที่เพิ่งซื้อมา
เฮ้ยงูเฮ้ยออฟออฟมันจะเอาไม้ตีงูออฟมันจะเอาไม้ตีงู แล้วมันมันสู้ดิเอาสู้ดิ
หามุมกล้องดีๆด้วย
จัดการ แล้วมันก็ไม่สู้อ่ะ ฉันก็ไม่สู้เหมือนกัน
เราต้องรอดกับใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเหยียบอะไรต่ออะไรตายอีก
เดินไปทั่วที่ ใครเนี่ยอ๋อมันจะเอาหินจากพี่แอร์มาจุดไฟ ดูสิมันจะจุดไฟได้ไหม
<laughs> อืม งับเคาะกระท้อนก่อน <laughs> ทำไมเรียกอะไรต่ออะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆกระท้อนคืออะไรยังไม่รู้เลย
ขอกระถอน <laughs> โอ้ยแต่ละภาษา
และหินนะทำไมหินมีก้อนเดียว นี่ไงได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวครับชูนิ้วโป้งให้มันก่อน เดี๋ยว ขบูม ไลค์
เอ้ยเร็ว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 
<laughs> ไม่ต้องอู้เลย
เฮ้ยกบอ๋อมีกบด้วย
อีกาเรานี้มาอยู่ กบไหน
กบ
What
กบกับงูอยู่คู่กัน
What เกิดอะไรขึ้น เฮียฆ่ากบสิ
พี่จะฆ่ายังไงอะฆ่า
<laughs> จะ ไม่
ฆ่ากบไม่ได้
ตีดิ
ที พยายามหันอยู่เฮียกบ เอามา กบ
เงาหยิบหินมาก่อน
โดนไหมโดนไหมเอาไม้หาย หายไปไหนวะ
บูม
แล้วกบกับงูมันมาด้วยกันน่ะ
ไม่รู้เงาจะฆ่าแล้วเตรียมใจไว้เถอะ
เตรียมใจตัวเองตายใช่ไหม
อืม
มันมองหน้าพี่เอามันมองมันมองด้วยความว่าคาดแขน ไม้หาย
ไหนกบอยู่ไหน นั่น อายา ไม่ตาย เอ้ยตายแล้ว <laughs> หรือว่าต้องตีอีกลองดูไหม หรือว่าไม่ต้องแล้ว
เงียบ เอ้ยเยอะ
<laughs> อ๋อมันนั่นนี่
แล้วไงต่อ
กวักนิ้วเรียกมาอยู่ <laughs> มาเอาอุณหภูมิก่อนเกิดตาย เอาไว้โยนลงไป
โยนเลยเหรอ
ชี้ไปไหน ไม่รู้โยนเข้าไป
ปิ้ว
<laughs> ตีมะพร้าวก่อนดีกว่า
ขจีอยู่ในขจีเอ๊ะแมป เอ๊ะแล้วมันก็กิน แงบมันโดนพี่แอร์ฟาดหัวไปมันก็ควรที่ต้องกินอ่ะ <laughs> แล้วไม้ที่พี่แอร์จะตีกบอ่ะมันเด้งแล้วหายไปเลย
อืม
เด้งหายไปเลย
ได้ไหมเนี่ยเผาถึงไหมเนี่ย
อุ้ยงู กินมะพร้าวเผาเหรอ
งูเลย อืมลองดู แล้วตัวนี้แบบไม่มี skin เลยเลยเลยนะ
อืม
มีแค่ตัว
เจ้าเอ้ย ฮะ อ๊อฟพี่แอร์เริ่มหิวมาครึ่งหลอดละ
อืม หิวทั้งในเกมและหิวในทางชีวิตจริง
แมงป่องอยู่ข้างหลัง
ไหน
เฮ้ยงูสองตัวกระโดด
What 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 งูงูอยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วก็หายไป What แฮร์รี่พอตเตอร์เพลงใส่เข้ามา ตื้อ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 ไง <laughs> เราใส่เข้ามาแมงป่องก็หายเกิดอะไรขึ้น ว้าว ว้าว
งูงูอยู่ข้างหลังอยู่อะงูฉกตูดแล้วงู อยู่งูฉกตูดใช่อยู่ เห็นงูฉกตัว
รองูไปก่อน
เพื่อนบอกว่าโอ้ฉันจะตายแล้วฉันโดนงูฉกไม่มีใครบอก
<laughs> งูหายไปอีกแล้ว What <laughs> ยิ่งกว่า horror game อีก
งูสองคนนี้ดิเห็นงูแล้วไม่บอกกันเลยเลยประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อุ้ย
อ่า
งูโผล่มาตรงหัวอ่ะ
<laughs> อยู่งู
ไง วัดเจะ
กำลังจะไปเอาอาวุธเลย
งูงูเลยอุ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยว เกมมันเล่นเราแล้วสิ เอาแล้วสิ
เกมมันเล่นเรา
เอาแล้วสิดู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  ดูดู
เงาเห็นงูเลื้อยอยู่ <laughs> งับอยู่
ดูดู อ่ะแล้วดูพี่เลือดเต็มสุด เพื่อนเอาอาวุธมาให้ด้วยเพื่อน
มีอีกตัวไปแล้ว
เพื่อนจะจุดไฟเพื่อนไม่สนใจงูตรงตูดเลย
จุดไฟได้ด้วยเหรอไฟมันไม่ใช่หมดเหรองูงูหาเพื่อนแล้วมันมองอยู่ <laughs> มันเลื้อยไปหาเรา
เฮ้ยอ๋องูมันเด้งมาตามตัวเราเลย
และ
เหมือนมันสปอน ที่ตัว
ป้อนบนหัว
เออสปอนบนหัวผู้เล่นน่ะ มันสปอนบนหัวเลยเมื่อกี้พี่เดินเดินอยู่งูมันก็ดึงนี่ไงนี่ไงมาอีกตัวแล้วนี่
ใครกัดไปแล้วกัดไปตั้งสองที ตายแล้วคนหนึ่งอ่ะ <laughs> เหลือใครฮึ
เหลือพี่แอร์คนเดียวดิ พี่แอร์พยายามเอาอาวุธอยู่ แล้วงูมีความจมดินและเด้งดึงขึ้นมาคืออะไร
งูมันลงไปในดินแล้วอย่างนั้นมันก็ผุดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ตุ้ม
อืม พี่แอร์กลับไปหาซากศพออฟกับเพื่อนแล้ว
อืม
แล้วมีงูเฝ้าศพเราอยู่ สองตัว
อืม
มันไม่ยอมไปไหนเลย โอ้มันเฝ้า
บักนั่นคงออกไปนานแล้วมั้ง
โอ้มันเฝ้ามันเฝ้าแบบ What? มีแมงป่องอีกหนึ่ง
อืม
สองโอ้โหแมงป่องสองคืออ้าวเว้ยเฮ้ยโดดขึ้นมาใส่หัว
ปวด
<laughs> ดูเป็นเรือเลื้อยตรงหัวออฟ มันเลยไอ้งูบ้า
เหี้ยต้องคายได้สักตัวเหรอวะ
จะฆ่ายังไงด้วยหินก้อนหนึ่งเนี่ย บอก บอกบอก
ฆ่ามัน
บอกบอกมันอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเอื้อ